ก็มีคำถามนะครับ จากคลิปแรกๆที่ผมทำไป ก็มีผู้ปกครองเข้าไปดูว่าทำไมถึงไม่แนะนำให้เด็กวิ่ง ตัวเปล่าทำไมว่าวิ่งไม่ดีนักกีฬาระดับโลกเขาก็ยังวิ่งกันนักฟุตบอลระดับโลกเขาก็วิ่งเพราะวิ่งเป็นพื้นฐานของทุกกีฬาถูกต้องครับถูกต้องแต่ที่ผมพูดไปผมอธิบายไปในนั้นแล้วนะแต่อาจจะฟังไม่เข้าใจเดี๋ยวคลิปนี้ผมพยายามจะจะอธิบายแล้วก็ถ่ายทอดให้มันสั้นที่สุดนะครับ แต่มันก็คงจะยาวแหละเพราะรายละเอียดเรื่องวิ่งมันเยอะเอางี้ก่อนเลยอย่างแรกเราเป็นนักฟุตบอลนะครับเราควรทำความคุ้นเคยกับ ลูกบอลเนี่ยเนี่ย เลี้ยงบอลตบบอลคือ ถ้าเราควบคุมลูกบอลได้ดีเราจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่ดี แต่ถ้าวิ่งมันวิ่งตัวเปล่าวิ่งไปอย่างเงี้ยวิ่งไปอย่างเงี้ย เนี่ย อ่ะทีนี้มาอยู่ในหัวข้อของวิ่ง ทำไมถึงผมว่าวิ่งไม่ไม่ดีเท่ากับวิ่งด้วยแล้วเลี้ยงฟุตบอลไปด้วยโอเคไหมครับอ่ะถ้าเราวิ่งด้วยเลี้ยงฟุตบอลไปด้วย เราก็จะ ได้การเลี้ยงบอลเข้าไปเสริมในการวิ่งเนี่ยอย่างนี้ ดีกว่าดีกว่าการ วิ่งตัวเปล่าไหมครับอ่ะลองคิดดูนะถ้าเราวิ่งหนึ่งชั่วโมงเลี้ยงบอลไปหนึ่งชั่วโมงเราจะชำนาญกับการเลี้ยงบอลมากขึ้นหนึ่งชั่วโมงอ้าวคิดดู สอง การวิ่ง เป้าหมายของการวิ่งนั้นคืออะไรโค้ชต้องการอะไรถ้าโค้ชที่ไม่มีความรู้ในเรื่องระบบหัวใจเรื่องอะไรก็ปล่อยเด็กวิ่งไปเรื่อยโซนสองโซนสามโซนสี่ก็ไม่ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าเด็กจะได้อะไรก็บอกว่าอ่า ให้มันฟิต ให้มันแข็งแรงต้องฟิตขนาดไหนหัวใจต้องเต้นขนาดไหนใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องพักกี่นาทีโอ้รายละเอียดมันเยอะมากเยอะมากๆผม วิ่งมาสิบกว่าปีวิ่งเลยนะวิ่งจากเจ็บเข่าแล้วก็กลับหันมาวิ่งเลยวิ่งปั่นจักรยานศึกษาจาก โค้ชระดับโลกเลยโค้ชจักรยาน ที่ มีเครื่องมือวัดชัดเจนใส่หัวใจแปะเต้น โอ้วัดละเอียดยิบรู้แม้แต่กระทั่งว่ากระทืบบันได จักรยานใช้พลังงานไปเท่าไหร่ต้องเหลือพลังงานเท่าไหร่ต้องกินอะไรกินเจลพลังงานยังไงกินทุกกี่นาทีแต่ละคนจะไม่เหมือนมันละเอียดขนาดนั้น ดังนั้นผมจึงบอกว่า วิ่งไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าวิ่งไปด้วยเลี้ยงลูกบอลไปด้วยดีแต่ถ้าวิ่งตัวเปล่าควรจะมีเป้าหมายเช่นเอาวันนี้เราจะวิ่งโซนสองเพื่อลดไขมันเพื่อสร้างพื้นฐานของความแข็งแรงทั้งหมดเรา ไม่ได้เตะบอลนานเราก็ต้องมาวิ่งในโซนสอง ช้าๆให้หัวใจมันเต้นพอดีไม่เหนื่อยจนเกินไปเพื่อปรับร่างกายให้พร้อมสู่การซ้อมหนักในอนาคตข้างหน้าเนื่องจากเราไม่ได้เตะบอลนานอ่ะอย่างนี้ดี แต่ถ้า ไม่ได้เตะบอลมาสามเดือน ไม่ได้อะไรเลยอยู่ดีมาเฮ้ยอยากฟิตว่ะวิ่งหัวใจเต้นโซนสี่โซนห้าโซนสี่โซนห้า ได้สิบนาทียี่สิบนาทีเอออย่างนี้ดีฟิตแล้วไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อันตรายอีกต่างหาก หัวใจวายได้เลยโซนห้าเพราะว่าถ้าเราไม่เคยซ้อมนานๆหรือร่างกายไม่แข็งแรงพอเสี่ยงบาดเจ็บเสี่ยง ซึ่งจะอธิบายในทริปนี้ก็ยากอ่ะก็เอาไปคร่าวๆว่าถ้าอยากให้เด็กแข็งแรง วิ่งเลี้ยงบอลอ่าถ้าเด็กเลี้ยงวิ่งเลี้ยงบอลสิบนาทีแล้วเบื่อรอบสนามสิบรอบเบื่อเลี้ยงบอลไปด้วยเบื่อก็สร้าง marker ให้เขาเลี้ยงหลบจึกจักจึกจัก คือการเคลื่อนไหวให้หัวใจมันเต้นในโซนเท่าที่กับวิ่งดีกว่าวิ่งจ็อกกิ้งธรรมดาสองถ้าเป็นกลุ่มใหญ่อยากให้เขาวิ่งแบบฝึกนี้ก็ได้ก็ตั้งบอลไว้ อย่างนี้ ตั้งบอลไว้มีประตู ตั้งระยะไกลหน่อย สักยี่สิบหลาอ่าแล้วอย่างนี้ ต่อแถวคนหนึ่งอยู่หลังโก พอคนนี้ยิงตุ้มคนนี้วิ่งคนที่ยิงวิ่งจัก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 ไปวิ่ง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  บอลอยู่ในโก คนที่อยู่ในโกเก็บบอลเลี้ยงวิ่งวิ่งวิ่งวนมาทำหลายๆฐานเพื่อให้ทุกคนไม่ได้หยุดวิ่งไอคนนี้วิ่งเกือบถึงโก ห้ามหยุดนะวิ่งเกือบถึงโกไอคนนั้นยิงให้ตรงกรอบตุ้ม วิ่งต่อไอ้นี้วิ่งไปถึงเก็บบอลพอดีวนไม่ได้หยุดเหมือนกันครับนี่ได้ความแม่นยำในการยิงประตูก็ดัดแปลงไปเป็นแปรบอลอ่าแปรบอลระยะกี่หลาแปรให้ไปถึงปึ้งแล้ววิ่งตาม จึ๊กทำหลายๆฐานให้พอดีกับจำนวนคนก็จะได้วิ่งเคลื่อนที่ตลอดเวลาพร้อมกับการเล่นฟุตบอลไปด้วย โอเคไหมครับนี่แต่ถ้าเป็นโค้ชที่รู้ว่าอยากให้นักกีฬาวิ่งโซนไหน เอ่อโซนสี่กี่นาที โซนสามกี่นาทีโซนสองกี่นาที อันนั้นวิ่งดีเพราะว่าวิ่งจะมีสมาธิจดจ่อกับการวิ่งจะไม่ต้องมาห่วงลูกบอลจะได้สร้างความแข็งแรงของระบบหลอดเลือดหัวใจสร้างความฟิตเพิ่ม วี โอ ทู Max สร้าง Endurance อะไรต่างๆนานาถ้าโค้ชรู้มันก็จะดี นะครับแต่ว่านี่ก็ต้องศึกษากันต้อง ต้องศึกษากันใช้ว่าคำว่าลึกลงไปหน่อย ลึกไปหน่อยโซนสองหัวใจแต่ละคนเต้นไม่เท่ากันอีกโอ้เยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก ผม ก็ศึกษามันมาสิบห้าปีอะห้าปีจาก เพราะว่าตอนนั้นเป็นใช้คำว่าเป็น เอ็นเข่าขาดแล้วก็ ปล่อยตัวเลยแล้วก็ เออใช้คำว่าหาหมอเป็นเบาเป็นเบาหวานเป็นอะไรเกือบตายอ่ะคือหนักมากหายใจไม่ออกไปหาหมอเกือบตายก็กลับมาดูแลตัวเองใหม่ ก็เตะบอลไม่ได้ก็วิ่งก็เอาก็ศึกษาว่าวิ่งยังไงทีนี้ไปวิ่งมาราธอนวิ่งโอ้ปั่นจักรยานแข่งจักรยานมันเลยทีนี้ก็ ผมก็เลยว่าได้ความรู้นี้มาก็ ก็เอามาแบ่งปัน ก็ย้ำอีกครั้ง วิ่งไม่ใช่ไม่ดีแต่วิ่งอะไรเพื่ออะไรโซนไหนยังไงวางแผนด้วยไม่ใช่มาถึงจับเด็กวิ่งรอบสนามสิบรอบ แล้วพอมันลงมาซ้อมมันแปรบอลไม่ตรงก็ไปด่ามันคือก็มันวิ่งหมดแรงแล้ว <laughs> มันมาแปรบอลก็ให้มันซ้อม กับบอลให้ชัวร์ก่อนให้แม่นยำก่อนแม่นยำเสร็จ ไปวิ่งระหว่างทางสลับเออฝึกตอนเหนื่อยได้หมด จับวิ่งอย่างเดียวเด็กมันเบื่อมันก็ เอ่อไม่เล่น ประมาณนี้แต่ถามว่าดีไหมดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแต่ถ้าวิ่งแบบมีแบบแผนจะดีกว่าอ่าวิ่งโซนสอง สิบนาทีโซนสองเหมาะกับใครโซนสองเหมาะคนพักไปนาน แต่มันไม่ใช่เพิ่มความฟิตไม่ได้เพิ่มความฟิตมันแค่ปูรากฐานอ่าหัวใจเต้นโซนสามอ่าเพิ่มการ อึดขึ้นมาหน่อยเพื่อเพื่อพัฒนาให้เรา หัวใจเต้นได้แรงขึ้นทนทานขึ้นแล้วก็ อ่าสปรินต์ได้บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยโซนสี่เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปศึกษากันอีกเพราะถ้าทำคลิปโอ้โหยาวๆเป็นชั่วโมงพูดไม่หมดหรอกเพราะจะพูดจุดนี้รายละเอียดจุดนั้นแค่พูดโซนสองเรื่องเดียวก็ครึ่งวันแล้ว <laughs> ก็อ่ะแล้วไงผู้ปกครองลองไปเอาคลิปนี้แล้วไปลองไล่ๆฟังดูนะผมก็พูดรวมๆไม่มีสคริปต์รวมๆเลยจากประสบการณ์จริง ทดลองจริงลดน้ำหนักวิ่งแข่งปั่นจักรยานอะไรหลายๆอย่างก็ตอนนี้กลับมาเตะบอลได้แล้วก็ขอให้ คนที่บาดเจ็บก็กลับมาไม่ต้องรีบค่อยๆทำครับแล้วก็ศึกษาเรื่องอัตราการเต้นหัวใจ จะช่วยให้ฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่าที่เราไป ไม่มีความรู้เรื่องอัตราการเต้นหัวใจไม่มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ร่างกายตัวเองอาหารการกินโภชนาการไม่มีไม่รู้เลยไปวิ่งวิ่งวิ่งไปมั่วซั่วไปหมดมันจะมันจะแมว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 มันจะไม่ไม่ ไม่กลับมาแข็งแรงได้เร็วเท่ากับ ไปให้ถูกทางค่อยๆไปไปให้ถูกทางครับก็ฝากไว้เท่านี้